อ๋อแล้วนี่จะคราวสำนัก พระโยคีโมนีสิน หลายเดือนปีนี้ที่พออยู่กินที่ตามคนนี้ ที่พออบรมวิชา อาได้ลูกนายยอดตอง นายสีแก้วและนายโต ขณะนี้ก็ หลายปีแล้ว ที่เตอร์ตามคนมาอยู่กับปอ ที่ปอได้เรียกเตอร์ตามคนมานี่ปอมีใจเหตุนะลูก เออคนอื่นผมนายยอดตองจะขอครับอย่ารักรอและต้องใจเรื่องมัน คนอื่นนายยอดตองผมยอดตองจะขอกราบ นมัสการกับพ่อหลวง ตามใบลูก ผมนายชื่อแก้วนมัสการกับพ่อหลวงเออตามใบลูก แล้วนายที่แก้วใส่ชื่อนายที่แก้วอะลูกแก้วเดียวแม่เมาเลยอยู่ตีแก้วปอลอยหรอก ผมนายโต ขอกราบถวายพระพึ่งพระเจ้าค่ะ เป้าแล้วนายพี่ บ้าใจมาโตแล้วอันเมียเพิ่งตายนั้นไอ้โตนี่เมียเพิ่งตายเออ ใจเมียได้ตายไอ้โตไม่ให้ใจเลยที่ได้ตายเออ รู้แล้วแล้วว่าไม่ให้ใจที่ได้ตายใจไม่ได้ให้ใจอ่ะก็ให้ใจไม่ออกไม่ให้ใจ แต่งตายโยงได้เลย อ่าไม่ทราบว่าม่อมอ่าพระอาจารย์เรียกผมตามคนมาอ่ามีสาเหตุอันใดไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ไม่ต้องแรงละจ้าจับ ที่พอเรียกเตอตามคนมานี่ลูก พอจะ ให้เตอตอบคำราชารับ ใกล้เก่งคำราชารับกันมั่งแต่นี้ ผมเหรอ อ๋อนายยอดต้องนี่เก่งคำราชารับว่าเพื่อนกอบ นายลองแรงคำราชารับมั่งดิ อ่าผมนายยอดตองจะขอกราบถวายพระราชดำเนินถวายสังฆทาน ให้เร่ต้องถวายสังฆทานฮะ สังฆถวายสังฆทานเนี่ยไรไหวเลย ช่วยใต้ห้องไหวไม่ใช่ถวายสังฆทานให้เปล่า แล้วไหวไรไหวนี่จุลประทานเห็นไหมมันกันไหวเลยจุลประทานน้ำท่วมโบสถ์ไม่ปักไหวละ บ้ากูแหละ แล้วกูตายมั่ง มึงนี่เราอยู่วัดสามสี่ปีแล้วเรามาตาย ตายอะไรตายมาเลยไอ้โต กูตามนะว่ากำปลากำไนนักว่าเพื่อน อะไรวะ กำปลากำไนนักว่าเพื่อน ไอ้ไรกำปลากำไนนักว่าเพื่อนน้องโต นะโมนักว่าเพื่อน ได้รู้เพื่อนนะโมนักว่าเพื่อนไม่เห็นเลยเพราะว่าพอเวลาไปวัดจึงตำปลาอีตำตาอีสวดเอาเดี๋ยวอมตั้งนะโมพร้อมๆกันแล้วกันไม่นักแหละตั้งใจเอาตามดิ ไม่รู้อะไร ไปตายบายโต ควรแก่ตาย ใครไอ้โต ว่าไอ้โตนี่ควรจริงปรำแต่เรื่องกิน ไอ้โตปรำแต่เรื่องกินเออ เห็นไหมปรำแต่เรื่องกินเพราะกลางวันปรำแต่เรื่องกินกลางคืนนอนมือนอนชีกวันคูมึงแหละ แต่ชีกวันในแก้วใจ ว่าควันว่าได้กินเลี้ยน เห็นไหมในล้อว่ายุ่มเรื่องเลยยกขึ้นแหลนผ่อนแล้วยกขึ้นแหลนใจเลี้ยน ไม่เล่นดักแควกันจึงขี้แล้วป่อป่อป่อ ไม่ได้มีรู้เจ้าอะไรเลย แรงเพื่อเรื่องกี้ในวัด ในวัดก็ไม่ให้แรงกี้ และกี้นี่แรงใจในวัดนะ ในวัดก็ไม่แรงกี้หัวตึนกับจิบกี้ก็แล้วลั่น ห้ามผวนตัวเองแรงเอง เออไปได้ไป ไปหาอันตั้มไปอย่าสร้างความเดือดร้อนนักแรง เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนนี้ไปนี่จันจะก็ตามนายเจ้า ต่างตามคน นะพอเคยจ้อนเคยตั้งไว้แล้ว พระพุทธเจ้านี่ จ้อนนะ ดีจ้ามงามจ้องเนี่ย ดีจ้ามนี่ได้แก่อะไรบ้างนายโยตอง เออดีจ้ามนี่จะไม่กับปวดร่วงเอออะไร ดีจ้ามนี่ได้แก่ดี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 อ่ะอ๋อ เห็นไหมมันดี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  มันจะดีปันนั่นแหละเห็นไหมมั้งแต่ปันเพื่อมันจะดีมันกูดีจ้ามนี่ก็คือดีกายดี ดีวาจาและดีใจอ๋อดีใจนี่ได้แก่ได้บ้างรู้ได้แก้วดีใจละปวดในกองควันเหรอเปิดอยู่กันแน่พี่ อ้ามจ้องนี่ได้แก่อะไรบ้างนายโต งามจ้องเอออะไรห้ามจ้องห้ามไปนอกเลยห้ามไปไหน ห้ามไปนอกไม่ว่าเพื่อไปนอกนี่อาจ เป็น ไปนอกนี่ อาจจะมีน้ำแต่ไปนอกนี่เรื่องหวานมันยันแม่มพอเรียน ไปไปไปอย่าเสียเวลาไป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  อ่าปุ่มลาคนกับปเรื่องอ่าโจดีลุงนายตอง <laughs> ปุ่มลาคนกับปเรื่องอ่าโจดีลุงนายแก้วไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>